คุณกำลังมองหาเกมมือถือที่ทำให้หัวคุณทอดไข่สุกได้อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ
Summoner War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  Summoner War
Summoner War Summoner War.
Summoners War นั้นเป็นเกมแนววางแผนที่มีด่านให้เลือกเล่นมากมาย แต่ผู้เล่นทุกคนนั้นก็พยายามจะไปลงแต่ไฟมอนแม้กระทั่งบางคนนั้นฟาร์มได้เป็นเต่าถุย ก็พยายามจะฟาร์มไฟมอนให้ได้ สุดท้ายก็ต้องลำบากไป add คนอื่นมากมายเพื่อพยายามขอผ่านไฟมอนให้ได้นั่นเอง
ด่านอื่นก็มีไปลงกันบ้างก็ได้
อีกทั้งเกมนี้ยังมีหอคอย100 ชั้นให้เราไต่อยู่มีทั้งแบบง่ายและแบบยากซึ่งแบบยากนั้นมันก็ยากบรรลัยขนาดว่าโดนตบทีเดียวก็ตายยกหมดทีมบางทีบรรจงกดมาตั้งครึ่งชั่วโมงแค่พลาดช็อตเดียวถึงกับต้องมาเริ่มเล่นใหม่กันเลยและเกมนี้ยังมีความโหดร้ายอย่าง arena สุดโหดหินที่บางคนมีเซต monster แค่ชุดเดียวก็สามารถสาดให้ทีมฝ่ายตรงข้ามหายวับไปกับตาได้ส่วน Live Arena นี่ก็ยิ่งความโหดร้ายยิ่งกว่าบางทีไปตบกับน้องนางยังไม่ทันได้เขย่าตัวก็แพ้ซะแล้ว ส่วน Guild War นี่เหมือนเล่นคนละเกมกับทีมกันบ้านทั้งการตีขี้ข้ามธาตุติด stun ทุกดอกออกเอ็กรัวๆแบบนี้เอา
เอาเกไปเล่นคนเดียวเลยอีดอก
ไหนจะหมุน wish ได้15 Energy เมกะปี5อันไหนจะมังกร3หัวที่บางทีกระโดดตบ3ทีรวดทำเอาเราหายหมดทีมถึงแค่ไหนก็เละ ไอ้หนอน5สีนี่ก็ตัวดีเลยจัดทีมแทบตายแต่ดันให้แค่เศษรูน
กูจะเอาหินสีชมพู
ระบบสร้างรูนนี้ก็เหมือนกันพอได้6ดาวมาก็อุตส่าห์ดีใจแต่พอเหลือบตาดูไปเอ้าแม่งเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนไอ้ homunculus นี่ก็ไม่รู้จะใช้หินเยอะไปไหนแต่มันก็ยังมีเรื่องดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องการตกแต่งบ้านซึ่งทำให้บรรดาผู้เล่นหัวร้อนนั้นได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นจึงทำให้ตัวเองหัวเย็นลงได้นั่นเองบางทีเข้าไปดูบ้านเพื่อนเราก็นึกว่าแม่งเล่น The Sims กันอยู่รูนเรือนนี่ไม่มีแต่บ้านนี่อย่างเนียบแต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะ Summoners War ยังมีระบบการสุ่ม monster ที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งเพราะยิ่งเปิดไปมากเท่าไหร่หัวมันก็ยิ่งร้อนขึ้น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 เรื่อยๆ
เฮ้ยผ่าแล้ว
ผ่าแล้วผ่าแล้วผ่าแล้ว
ผ่าแล้วผ่าแล้ว5 ดาว
ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้นั่นมันภาพลวงตากว่าจะได้ไอ้นี่มานี่บาดเจ็บล้มตายกันมากกว่าเยอะ ไหนจะมีคลิปในตำนานของพ่อหนุ่มบอยแบนด์อีก3คนที่เปิด legend 32ใบแล้วแผงมือ45ใบนั่นเอง
เออพี่โอ๊ตขอสูตรให้เขาหน่อยดิ
ได้ สูตรใช่ไหม
กลับกัน โอ้มีการหมุนจอ
ใช่
และอ้วกแป๊บ
หมุนจอฮึบฮึบหมุนอีกรอบหนึ่งฮึบ ฮึบ ฮึบ
นี่จะคึบอะไร เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว มีแค่น้ำ โอ้ยนี่แหละเรื่องสูตรบอกแล้ว มึงให้5 ดาวแค่ตัวเดียวนี่นะไอ
หาโหลดเพื่อความหัวร้อนได้แล้ววันนี้ที่ Google Play และ App Store อย่าได้คิดเล่นบนคอมเป็นอันขาดเชียวทั้ง BlueStacks และโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายเพราะท่านอาจจะโดนแบนได้วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้มาหัวร้อนร่วมกันบ๊ายบาย